สวัสดีครับผมสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพานะมา ดูวิธีการเกี่ยวเขียดสดตกปลาชะโดกันนะครับ นี่ฮะชุดเบ็ดที่เราใช้วันนี้ ก็จะเป็นชุดเบ็ดแบบกิ๊บล็อกกิ๊บล็อก2ชั้นเนาะ ชุดเบ็ดจะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ วิธีการเกี่ยวนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้เรา ปลดกาดกันสวะก่อนนะครับปุ๊บนะจากนั้นเราปลดกิ๊บล็อกตัวนี้นะฮะใช้มือดันออกมาให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ พอได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ ให้เราเริ่มทำการเกี่ยวกันนะครับ วิธีเกี่ยวนะครับ ให้เราปักจากด้านบนของหัวเขียดเลยนะครับ ประมาณระหว่างตาสองข้างนะครับ ให้ทะลุคางนะ ทะลุปุ๊บอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไล่เขียดเข้ามาข้างล่างเลยนะ ให้มาถึงตรงโคนเบ็ดอย่างนี้นะครับ จากนั้นให้เราใช้ตัวกิ๊บล็อกของเรานะที่เราปลดออกเนี่ยทำการล็อกไปนะครับ กดเข้าไปล็อกปุ๊บมันจะล็อกอยู่เลยนะครับ ตัวนี้นะ มันจะล็อกเขียดไว้อย่างนี้ สังเกตนะฮะ มันจะไม่ไหลลงมาหาปลายเบ็ดนะเขียดเพราะว่ากิ๊บเรามันล็อกไว้แล้ว จากนั้นก็ให้เรานำตะขอเบ็ด เกี่ยวนะฮะเกี่ยวจากด้านล่างของท้องเขียดเนี่ยครับประมาณตูดเขียดเลยนะ ประมาณอย่างนี้นะฮะ ให้ปักทะลุขึ้นไปข้างหลังปุ๊บนะครับ ปักข้างหลังนี้ให้ทะลุเลยนะครับปุ๊บอย่างนี้เลยนะ ตะขอเบ็ดโผล่นะพูดง่ายๆจากนั้นก็ เสียบกันสวะของเราเข้าไป กันสวะนะฮะมันจะช่วยให้ เหยื่อของเราตีลุยป่าหญ้าได้นะฮะมันจะไม่เกี่ยวหญ้า วิธีการเกี่ยวลักษณะนี้นะครับ ปลากัดนะปลากัดมันจะติดง่าย คือเราแทบไม่ต้องส่งสายก็ได้นะครับ ไม่ต้องส่งสายยาวละพอกัดเพราะว่า ตัวเขียดเนี่ยมันจะอยู่ช่วงกลางของตะขอเบ็ดพอดีเลยนะฮะเห็นไหม เวลาปลาฮุบปุ๊บมันจะโดนเต็มๆนะฮะโดนเต็มๆแล้วก็วัดส่วนได้เลย วิธีการเกี่ยวเขียดสดตกปลาชะโดตกปลาช่อนนะครับโอเคครับผมหวังว่า จะมีประโยชน์ นานาท่านใดสนใจตะขอเบ็ดตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไอ้ตรง คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็ กดเข้ามาทักทายกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะโอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ